สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Summoners War นะครับ ก็นานมากๆเลยที่ไม่ได้เข้ามาเล่น แล้วก็ ยังไม่มีเวลาแบบมาตกแต่งเลยอะ่ะ คือผมไม่ได้เล่นนานมากๆเลยครับ แล้วก็ เพิ่งจะได้กลับมาเล่น แล้วก่อนที่จะได้กลับมาเล่นเนี่ย ก็ต้องมานั่งดูอีกว่า ID เนี้ย ID ที่เล่นอยู่แบบปัจจุบันเนี่ย มันอยู่ในเมลไหนเนาะก็เลยต้องหาอยู่นานมากแล้วก็ เขาเรียกไงอ่ะ ต้องลบแล้วก็สร้างโปรแกรมจำลองใหม่อ่ะหลายรอบเลยเพราะว่า มันจะเข้าระบบแค่เขาเรียกไงไอ้เขาแรกที่เรา เข้าเอาไว้อ่ะ ต่อให้เราเพิ่มบัญชีเข้ามามันก็ จะเข้าแค่อันแรกอ่ะผมก็เลยต้องลบสร้างใหม่เรื่อยๆเนาะจนเจอก็ใช้เวลาไปนานมากเลย แล้วก็ใช้เวลาอีกเป็นชั่วโมงในการมานั่งดูว่า กูเล่นไปถึงไหนหรือว่านี่กูกำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็เนี่ยมันต้องมานั่งดูแบบ นี่กูต้องทำอะไรต่อเนี่ยที่กูทำมาเนี่ยกูไปถึงไหนแล้ว คือตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยครับ ก็ เดี๋ยวมาสุ่มกันก่อนแล้วกัน จริงๆมันจะมีกิจกรรมที่นี่แจก5ดาวด้วย แต่ว่า กลัวว่าถ้าเราเลือกไปแล้ว แล้วมาสุ่มมาได้ในระหว่างที่เราทำกิจกรรมแล้วมันจะแย่ไง ก็เลยกะว่ากูสุ่มก่อนเลยแล้วกันเผื่อโชคดีดวงดี ก็เริ่มจากอะไรก่อนดี อันนี้ก่อนไหมอันนี้ก่อนนะ เอา อันไหนดีวะ คือจริงๆผมอยากได้นี่มากคุณผู้ชมแม่ง skin ใหม่มาอย่างสวยเลยมังกรอ่ะ นี่ โอ้โหเยี่ยแม่งมังกรไฟสวยจัดเลยสวยมากคือจริงๆอยากได้มังกรอยู่นานแล้วเพราะอยากได้ร่างนี้เว้ย แล้วมังกรไฟนี่เขาเอาไว้ใช้ PVP ด้วยเนาะ คือมังกรตัวอื่นก็สวยนะเนี่ยเห็นปะ ตัวอื่นก็สวยแต่ผมว่าไฟมันสวยกว่าว่ะ คือในตัว5ดาวที่เขาให้เลือกในกิจกรรมอ่ะมันจะเลือกได้แค่3ธาตุเนาะไฟน้ำแล้วก็ลม ถ้าแสงกับความมืดมันเลือกไม่ได้เนาะ แต่ว่าถ้าใน3ธาตุผมว่าธาตุนี้สวยมากเลยอะ เชื่อมั่ง อยากได้สกินว่าสวยสวยมากโอเคเดี๋ยวจะเสียเวลาไปมากกว่านี้เริ่มจาก อันนี้ก่อนไหม เอ้ยอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เราจะเอาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ ไอ้พวกนี้นี่คือตัวนี้ก็อยากได้นะแต่ว่า เรามีหลายตัวแล้วในเนี้ย เอาเป็นนี้แล้วกันไอ้3ตัวนี้ยังไม่มีเลย โอเคเผื่อจะออกเผื่อจะฟลุกโอเค อะไรนะ1 2 3ครั้งที่1เจ๋งเฮ้ยแต่ไอตัวแฟรงเกนสไตน์นี่รู้สึกว่าจะมีปลุกพลังขั้น2มานะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคเจ๋ง เฮ้ยเอาว่าคุณผู้ชมวันนี้ยังไม่ได้เล่น PSO 2เลยเฮ้ย เฮ้ยออกว่า เฮ้ยดวงกูมานี่ว่าวันนี้ สงสัยเขาจะสงสารที่กูนั่งหา ไอดีอยู่ตั้ง 2-3 ชั่วโมงนั่งหาทั้งวันเลยนะ คือเริ่มจาก account อ่ะแล้วก็มานั่งดูวันนี้อีกชั่วโมง2 ชั่วโมงว่าควรจะทำอะไรต่อดี เฮ้ย โอ้โหได้มาว่ะคุณผู้ชมครับ สุดยอดเลยนิดนึง อันนี้เจ๊งหมดยัง อันนี้เจ๊งถ้าเจ๊งผม skip เลยนะจะได้ไม่เสียเวลา อันนี้เจ๊ง หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอ้โหแต่ดวงมาเว้ยดวงมา โอเคต่อไปก็ เอาเป็นธาตุก่อนไหมเอาอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะเอานี้ด้วยตัวละครใหม่2ตัว10 ครั้งไปเลย let's go ขอแบบออกหน่อยนะอยากได้ตัวใหม่ๆมาเก็บไว้บ้าง แล้วก็ตอนที่ไปดูมันมี The Witcher มาด้วยเว้ยมีเกราอะไรพวกเนี้ยเกราเยนนิเฟอร์แล้วก็ใครว่าอีกคนหนึ่ง ที่มันมีบทเยอะๆอ่ะที่มัน ไอเนี่ยมันชื่อว่าอะไรวะ เพื่อนของเยนนิเฟอร์อ่ะ ชื่อว่าอะไรวะเดี๋ยวนะนึกชื่อไม่ออกวะ เฮ้ยโอ้โห ไอตัวนี้กูมีธาตุไฟอยู่แล้วนี่โอเคธาตุไฟซ้ำมาอีกสวยงาม ประชดนะเนี่ย มันชื่อว่า อะไรวะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอเวลาแบบ แล้วก็มีตัวเยอะมากเลยครับ นี่แล้วก็ไอตัวนี้ธาตุลมนี่รู้สึกว่ามันจะเอาไว้ใช้ PVP ด้วยเนาะไอเชี่ยแม่ง เท่อะโอ้โหกูมีกำลังใจเล่นขึ้นเยอะเลย นี่จะเป็นตัวใหม่เนาะถ้าได้ก็ดี อ๋อทริสเมดิโกใช่ป่ะถ้าจะไม่ผิดนะ ชื่อเต็มมันอะนี่เยนนิเฟอร์ แกลอน <laughs> แกลอน โอ้โหตัวนี้ก็ เนี่ยตัวใหม่ๆมันมีมาเยอะมากเลยอ่ะ ดูตัวนี้ดิ ไอเชี่ยแล้วแปลงร่างได้ด้วยอ่ะ โอ้โหแค่เดิมเดิมออร่าอะไรแม่งก็เท่แล้วอ่ะไม่ต้องมี skin เลย เชี่ยแม่งเท่จัด ดูดิ โอ้โหนี่ใน Assassin ภาคไหนวะเนี่ยกู หลงหลงลืมลืม โอ้โหอันนี้คือชอบมากกำลังจะเล่นเลยไอ Odyssey เคยเล่นแล้วนะแต่ว่ายังไม่เคยอัดแต่ อยากจะเล่นอยู่เพราะว่าภาพมันสบายตาดี นี่ตัวนี้ด้วยที่ผมอยากได้คุณผู้ชมแม่งเท่อะดูดิ เท่มากเลยครับแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่า มันดีหรือเปล่าเนาะก็เดี๋ยวถ้าสุ่มออกก็ดี ที่อยากได้คือมังกรสักตัว ถ้าได้ธาตุไฟก็ดีก็เดี๋ยวค่อยว่ากันโอเค let's go สุ่มกันต่อปึ๊บ skip เลย skip เลยแล้วกันเนาะป้าบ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  โอ้โห เจ็บหนักอยู่รอบนี้ รอบนี้เจ็บหนักอยู่ skip เลย อย่าเจ็บหนักเกินไปสิ รับไม่ไหวเหมือนกันนะ เบาๆหน่อย damage อะ เปิด BKB สวนได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มี ความปราณีใดๆให้กูเลย เฮ้ยมาว่ะ ตัวอะไรนะ โอ้โหตัวตลกตลกแล้วมึง ตลกแล้ว ต้องจัดต่อ เอาให้ตลกกันให้สุดไปเลย เอาว่า เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยตัวใหม่ได้บอก โอเคตัวใหม่มาแล้วครับตัวหนึ่ง ตัวผู้หญิงนะยังขาดตัวผู้ชาย ธาตุอะไรก็ได้ขอแค่ได้มีตัวใหม่กับเขาอ่ะ ก็ดีแล้ว ใน sniper เสื้อไหน โอเคก็ยังดีแม่งยังมี4 ดาวติดมาบ้าง แล้วก็มีตัวใหม่มาตัวหนึ่งก็ถือว่ายิ้มละ อย่างน้อยเราก็มีอะไรให้ทำเนาะได้ปั้นกันอีกอะ โอ้ตัวพินนี้เขาใช้ธาตุลมเปล่าวะถ้าจะไม่ผิดอะ ผมอยากได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะกิฟฟอนธาตุแสงหรือธาตุมืดวะที่กูจะเอาไปลงไอ้นั่นอะจำไม่ได้แล้วอะ น่าจะเป็นธาตุแสงเนาะเอาไปลงเนโครปะความมืดอะ skip แล้วกัน โอ้ยเจ็บหนักอยู่เหลืออีก44ใบครับผม ขอแบบ5ดาวออกหน่อยได้ไหมอ่ะ ผู้เล่นใหม่กลับมาเล่นอะไรไอ้ผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นอะไรเงี้ยแบบต้อนรับแบบอบอุ่นอะอบอุ่นไม่เอาถึงขั้นร้อนนะเอาแค่อบอุ่นก็พอ ใกล้จะเดือดแล้วตอนนี้ เฮ้ยต้อนรับแบบอบอุ่นว่ะ โอ้โหไอ้เหี้ย skip เลยไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว เจอหน้าบ่อยบางชนิดที่แบบเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วตอนนี้ ไอ้ตัวนก ตัวใหม่ปะ ตัวสไนอีกแล้วปะ ไอ้เหี้ย ซ้ำปะธาตุอะธาตุซ้ำปะ อะไรอะ ไอ้ตัวนี้กูมีธาตุไฟปะวะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกที ไอ้เหี้ยธาตุซ้ำปะ อ๋อ นี่ไง ธาตุไฟตัวหนึ่งกับธาตุลมตัวหนึ่งโอเค ไม่ซ้ำ โอเค มาเลยกันต่อ เหลืออีก4ใบ ขอไอตัวผู้ชายตัวนึงดิ ตัวใหม่ตัวผู้ชายอ่ะ อีก2ใบ อีก1ใบ โอเค ไม่ออกว่ะ ไอตัวผู้ชาย โอเค ต่อไปเป็นธาตุลม โอเค skip ไปเลย เดี๋ยวใจเย็นพี่ อย่าเพิ่งเด้งไปขนาดนั้น ต่อไปธาตุน้ำ โอเค เจ๊ง ธาตุไฟ ใบที่1เจ๊ง ใบที่2เจ๊ง เจ๊งเข้าไปอีก โอ้ย มึงจะมาเยอะไปไหนเนี่ย ไอ้ที่คอน โอเค เจ๊งหมด จริงๆอันนี้มันมีโอกาสออกเยอะกว่าเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ออกว่ะ damage นี้ เจ็บเหลือเกิน โอเค อันนี้ น่าจะเป็น2อันสุดท้ายแล้วปะ น่าจะเป็น2อันสุดท้ายละ เดี๋ยวนะ โอเค โอ้ กูเลื่อนไปไหนเนี่ย เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน ระลึก10ปี ไอ้5ดาวเดี๋ยวหลังสุดแล้วกันเนาะ 1 2 3ใบที่1เจ๊ง เชียร์แม่งพูดถึงตัวนี้ตัวนี้ก็มา คือกะว่าจะปลุกพลังขั้น2เลยนะ ตัวนี้มันโอ้ใช้ PVP ด้วย ถ้าจะไม่ผิด เจ๊ง โอ้โห ขยัน <laughs> บอกว่าจะปลุกพลังขั้น2นี่มึงจะเอาทุกธาตุเลยใช่ไหม เจ๊ง โอ้โห อันนี้คือ10ปีใช่ไหม อันนี้คือ10ปีจะมีทีใช่ไหม เจ๊งหมด อดแดก ไม่เหลือเหี้ยอะไรเลยครับ นี่อะไรอ่ะ แล้วอันนี้คืออะไรวะ เอานี่ไง5ดาวแท้ธาตุแท้ เอาว่ะคุณผู้ชมมังกรหรืออะไร จะเป็นตัวอะไรครับ ชิบหายจะเลือกอะไรดีวะเนี่ยกู ตัวไหนมันดีกว่ากันอ่ะถ้ายังไง ตัวนี้มันดีกว่าป่ะแต่ไอตัวนี้ที่รู้คือมันเป็นธาตุไฟไม่ใช่เหรอที่เขาใช้กันอ่ะ ตัวนี้เขาก็ใช้เหรอ ขอเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ ตัวนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบมันเลยอะ เนาะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันอัศวินมังกร ซัมมอน โอเค หมดแล้วครับ น่าจะหมดเพียงแค่นี้นะ ต้องไปดูกิจกรรมว่าได้อะไรมาบ้าง เนี่ยอันนี้รู้สึกว่าถ้าเราใช้บัตรสุ่มเราจะได้ปะ นี่ไงคุณผู้ชม อันนี้คือ รับได้เลยเหรอ อภิสบอกหนึ่งม้วน โอเคได้สุ่มต่ออีกนิดนึงมั้ง แล้วก็รับอันนี้แล้วก็รับอันนี้เอ๊ยยังได้สุ่มต่ออีกนิดครับ แล้วไอ้ไซบอกอะไรนี่มัน ขอเป็นธาตุน้ำได้ไหมธาตุไฟกับธาตุอันนั้นมีแล้วดิ ธาตุไฟกับ ธาตุลม โอเคมาคุณผู้ชมต่ออีกนิดนะ10 ปีตำนาน ตำยาน เอาอันนี้3ใบก่อนแล้วก็ค่อยสุ่มโอ้ยมาว่ะ ตัวอะไรอ่ะตัวค้อนเฮียแม่งค้อนรู้สึกว่าจะมีแล้ว โอเคอีก2เจ๊ง โอเคต่อไปเป็น10ใบ ขอแบบไอตัวเฮ้ย ไอเหี้ยแม่งจะบอกว่าขอเป็นไอตัวใหม่ได้ไหมได้โจ๊กหมู ขอไอตัวเด็กที่เป็นตัวใหม่อ่ะตัวเด็กผู้ชายอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งไม่ออกเลย โอเคอันนี้2ใบใบที่1เจ๊งนี่คือ โอ้โห10 ปี โคตรเจ๊ง เอาว่ะ5 ดาวแบบไอ้เหี้ยแม่ง กูมีเป็น10เลยตัวนี้ อ๋ออันนี้เป็นธาตุไฟ ธาตุน้ำนี่กูมีแบบเยอะมาก อันนี้คือ ขอเป็นธาตุน้ำได้ไหม ธาตุน้ำอ่ะเฮ้ยจุ๊บ อ๋อ1 EA หมดแล้วเนาะน่าจะหมดแล้วแล้วก็มันจะมีกิจกรรมอันนี้คุณผู้ชมครับเป็นการเลือก5ดาว แต่ว่าผมไม่รู้ว่าควรจะเลือกตัวอะไรดีเฮ้ยมันมีไอ้นี่ป่ะเมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะมี กราฟป่ะว่าเขาแบบเลือกอะไรกันอะไรอย่างงี้ป่ะ อ๋อนี่นี่เอง summoner มือใหม่เขาจะเลือกกันตัวนี้กัน เฮ้ยอัศวินลมนิด เฮ้ยได้เหมือนกันนะเว้ยเราก็เลือกไปแล้วอะ แต่จริงมันมีหลายตัวมากเลยนะทำไมเขาเลือกตัวฟีนิกซ์ลมกันวะคุณผู้ชมครับ ผมมีฟีนิกซ์น้ำอะไม่มีฟีนิกซ์ลม แต่อยากได้มังกรอะขอมังกรได้ไหม แต่ว่าไอตัวนี้ก็ดีนะไอตัวนี้ต้องเป็นธาตุลมปะที่มันแปลงร่างแล้วชุบเพื่อนในทีมอะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออีกนิดนึงแม่งได้มาอีก <laughs> ได้มาอีก100อ่ะจัดเลยแล้วกันเนาะได้มาอีก100อ่ะขอแบบแจมๆเลย skip เลยแล้วกัน100สุดท้ายแล้วนะเฮ้ยเอาว่ะโอ้ยเหี้ย skip เลย อีกาพญายมเฮ้ยมีธาตุความมืดด้วยเหรอวะ โหอยากได้แมวมืดมากเลยอะรู้สึกว่ามันจะ PVP เก่งเหมือนกันเนาะคือตอนนี้อย่างฝักใฝ่ด้าน PVP อะมันจะได้ไอ้นี่ มันจะได้ โอ้มีตัวฟิวใหม่ด้วยเหรอ มันจะได้แบบเป็นลง World Arena ได้เนาะ เพราะยังไม่เคยลงครับไม่เคยลงเลยตั้งแต่เล่นมา แมวมืดของแมวมืดตัวดีอย่างน้อย ขอแมวมืดอะแมวมืด5 ดาวก็ได้5 ดาวก็5 ดาวจะดีกว่านะแต่ว่าถ้ามันลำบากขนาดนั้นก็ขอแค่แมวมืดก็ยังดี4 ดาวตัวนี้รู้สึกว่าจะมีแล้วนะ แมวมืดอะ ขอแมวมืดหน่อย เฮ้ยมาบ่อยอยู่ไอ้เหี้ยน้องคาว อันนี้น้องเหี้ยอะไรไม่รู้ออกมาเต็มเลยทีนี้เอ้าเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมากันพลุบพลับเลยมึงเอ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห มากันให้ลืม อันนี้ธาตุแสงอันนี้ธาตุไฟเนาะแต่ก็เป็นตัวใหม่ที่ยังไม่เคยมีเหมือนกัน โอ้โหมากันให้ลืมเลย หมามืดขอแมวมืดด้วยนะแม่หมามืดมาแล้วขอแมวมืดด้วย แมวอ่ะ ขอตัว4 ดาวครับแมวมืด อ๋อ เหลือแค่40 ครั้งอ่ะ แมว โอ้โห แม่ง เกาะผีสิงก็มาถี่เหลือเกินรอบนี้ เดี๋ยวตั้งใจจะปลุกพลังขั้น2เกาะผีสิงธาตุลมเอาไป PVP ด้วยแล้วกัน โอ้แม่งพูดปุ๊บก็มาอีกโอ้โห ทำไมกูพูด4 ดาว 5 ดาวมึงไม่มาวะแมวมืดก็ยังดีอ่ะ แมวมืดอ่ะ มืดบอดเลย มืดบอดแล้วเกินไม่มีเหี้ยอะไรเลย เฮ้ยรู้สึกว่าจะทำต่อได้ ยังต่อยอดธุรกิจได้อีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยนึง ยังต่อยอดธุรกิจได้12 ม้วนอ่ะต่อยอดกันไป ไอ้ แค่สุ่มกูก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ฟาร์มของเยี่ยอะไรไร้สาระ อ่ะอีก2 ม้วนหนึ่งเฮ้ย ป้าบ5 ดาว 5 ดาวจริงด้วยเหี้ยแม่งโอ้โห โอ้ยอย่างน้อยๆมันก็มา อินเฟอร์โนมาทำไมนักหนาวะ ขอไอ้น้องผู้ชายได้ไหมผู้ชายตัวใหม่อ่ะ เฮ้อ น่าจะหมดแล้วมั้งว่ารอบนี้ อ๋อยังแลกได้อีกยังแลกได้ ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ ได้ม้วนหนึ่งโอ้ม้วนหนึ่งก็เอายังเดี๋ยวเก็บก่อน เอาให้ถึงที่สุดอ่ะเฮ้ยแต่ได้5 ดาวมาเท่าไหร่อ่ะวันนี้สุ่มเปิดได้มา2 ตัวเนาะถ้าไม่นับมังกรไฟเฮ้ยโอ้โหน้องตัวใหม่แน่นอนรอบนี้เชื่อ กูเชื่อเช่นนั้น ไอ้เหี้ย ใหม่เหี้ย เหี้ยนี่มันมังกรอะไรวะเนี่ย RPG ขอลงแค่ชั้น10ก่อนแล้วกันนะ มันเป็นรูน6 ดาวไหมอ่ะชั้น10อ่ะ โอเคเป็น6 ดาวแล้ว เมื่อก่อนมัน12อะเนาะ ทีมมันเป็นอย่างเงี้ยก็เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันเนาะอ่ะดูก่อนแล้วกันว่าไหวหรือเปล่า เฮีย BSO 2ยังไม่ได้เล่นเลยยังไม่ได้แบบ ทำรายวันเลย ได้ไหมโอ้โหแม่งแทบจะไม่กระดิกเลย โอเค ไหวไหมอ่ะใช่ไหม ทำไมมันอึดขนาดนี้วะเนี่ยเขาปรับใหม่หรืออะไรวะเนี่ย จริงๆมันต้องเล่นเป็นตัวแบบอะไรนะที่มันเป็นสายแบบ ความเสียหายต่อเนื่องอ่ะแล้วให้มันติดเยอะๆแล้วก็ใช้ไอตัว แฟรี่ไฟปะไม่รู้ว่าแฟรี่หรืออะไรแล้วที่มันเป็นปีกผีเสื้อ แล้วก็ระเบิดไปเลย มันอย่างอึด ที่กลัวไอ้ตัวนี้มันทำไมวะเนี่ยไอ้มันชื่ออะไรนะเวโรมอสที่อะไรสักอย่างเนี่ย มันกลัวลงทำไมวะ จำไม่ได้อะว่าตัวเองตั้งไว้แบบนี้ก็ลองดูแล้วกัน คือพยายามจะให้มันแบบสามารถวนลูปได้ด้วยตัวเองอะเราจะได้แบบไปนั่งดูอนิเมะอะไรเงี้ย ชิวแต่ว่าไม่รู้ว่า เทียรอบแรกก็ไม่รู้จะโอเคหรือเปล่า กระทืบ คือต่อให้ลงอันนี้ไหวมันก็ยังมีอันที่ลงไม่ไหวจำได้คือมีเนโครแล้วก็ อะไรวะ เนโครกับอะไรแล้วอีกอันนึงที่มันยังวนลูปไม่ได้อะเพราะว่ารู้สึกว่ามันต้องใช้กิฟฟินแสงปะ กิฟฟินแสงแล้วก็ อะไรวะไอ ตัวธาตุไฟอะไอตัวแบบ นักรบเวทมนต์ปะไอตัวที่เขาแจกตั้งแต่ต้นเกมอะ ที่เขาแจกธาตุน้ำอะแต่ว่ารู้สึกว่ามันต้องใช้ธาตุไฟมั้งถ้าจะไม่ผิด โอเค ได้ไหม ได้ไหมครับได้ไหมครับพี่ จะชนะไหมครับ เฮ้ยเกือบจะครึ่งหลอดละเกือบนะแค่เกือบ ได้ไหมอ่ะโอ้โหปาดไป แสบดากเหลือเกิน น่าจะ ประสบความสำเร็จ แค่นี้กูก็ดีใจแล้วที่สามารถวนได้จะได้นั่งดูอนิเมะต่อ โอเค เหมือนจะไหวอยู่ โอ้แต่มังกรมันเท่กว่าเดิมเนาะ เฮ้ยสูงสุดโอ้โหนี่กูใช้เวลาไป2 นาที สูงสุด ไม่ใช่ดีสุด 57 วินาทีเหรอ กูใช้อะไรในการ ทะลวงด่านวะทะลวง โอเคลงอันนี้อีกสักอันแล้วกันนะคุณผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยว ตัดก่อนแล้วกันเพราะว่าแค่สุ่มแม่งก็ใช้เวลาไปนานมากแล้ว ปาดไป เหมือนจะโอเคอยู่นะสำหรับตีมอนแต่เดี๋ยวต้องไปรอดูตอนตีบอสอะ รู้สึกว่ามอนมันจะไม่ได้ถึกเท่ามังกรนะ รู้สึกเหมือนแบบ power เริ่มหดหาย โอเค ยังอยู่ในสภาพที่ครบองค์ประชุม บายไป ไอตัวนี้มันติดมึนด้วยป่ะไอโกเลมเนี่ย เอาละมาตัดสินกัน เท่เหลือเกินนะแม่ย้อย แล้วรู้สึกว่าไอตัวนี้ป่ะที่มันมีเลือด2หลอดอะที่มันแบบต้องฆ่ารอบที่2ให้ทันก่อน skill คืนชีพมันจะ reset อะใช่ป่ะ ไหนแล้วอะ skill คืนชีพมัน นี่ไง ต้องฆ่าให้ตายก่อนที่มันจะทันได้ reset อะ มันจะใบ้ได้ปะ ไอ้เหี้ยแล้วมันใบ้ไม่ได้ดิมันติดโล่อะหรือว่า speed มันไม่พอวะ กูต้องฆ่าแบบให้มาตีถูกปะเนี่ย แสบดากเหลือเกิน ยังไม่สมควรเหี้ยแม่งติดโล่อีกแล้วว่ะแล้วใบมันจะมีประโยชน์เหรอหรือว่าเขาเอามาแค่นี่วะเอามาแค่แบบ โจมตีหลายฮิตอะ อ๋อแสบเหลือเกินได้ปะ ตายปะ yes โอ้โหได้ว่ะ แล้วกิฟฟี่แสงที่กูพยายามหามาทำไมวะเนี่ย โอเคแล้วก็ ที่เหลือก็เดี๋ยว เราค่อยดูอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ไม่เคยลงเลย มันได้อะไรวะเนี่ย โอ้หินรูนี่อะไรเนี่ย แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ยัง เฮียแม่งได้แค่ชั้น7อยู่เลย โอเคคุณผู้ชมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะแค่มาสุ่มนะ ในช่วงกิจกรรม10 ปี ก็ถือว่าโอเคอยู่นะถือว่ายังก็ไม่น่าเกลียดนะ ได้ตัวแบบ ตัวมังกรตัวใหม่มาตัวนึงแต่ว่าไอตัวใหม่เด็กผู้ชายไม่ได้มาเนาะเฮ้ยเสียดายมากเลยถ้าได้มาจะดีใจมาก ไอตัวนี้ก็เดี๋ยวต้องทำเหมือนกันแล้วก็ ต้องไปลง World Arena ปะซื้ออันเนี้ย ซื้อ ไอ หินอะหินแลก skin อะเนี่ย ตอนนี้มี66อะแลกไปก็ไม่ครบเนาะ ต้องลง World Arena อีกนิดนึงเดี๋ยวค่อยไปจัด rune แล้วกันก็โอเคครับสำหรับ Summoners War ใน part นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะมาสุ่ม มาดูดวง ก็ถือว่า สำหรับผมก็พอใจอยู่นะ ได้ตัวม้ามาด้วยแล้วก็ได้ตัวใหม่ด้วยได้มังกรด้วยถึงแม้มังกรจะไม่ใช่การสุ่มนะได้จากกิจกรรม แต่ก็ ดีเลย โอเคครับถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันขอบคุณครับ